ปริมาณของฝนยังคงตกต่อเนื่องไปได้อีก 3 วันในบางพื้นที่ ฝนตกแช่ตกนานทำให้ปริมาณของฝนตกสะสมยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก จากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามและสปป.ลาวรวมไปถึงอ่าวตังเกียและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่องทำให้ในช่วง 26 27 และ 28 กรกฎาคมนี้ปริมาณของฝนยังคงเกิดขึ้นได้และในบางพื้นที่ก็ยังคงตกหนักได้ ส่วนจะมีปริมาณของฝนตกหนักในพื้นที่ใดบ้าง พร้อมอัปเดตเส้นทางของฝนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 8 สิงหาคม 2568 กับแอดมินได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม 2568 ในช่วงเย็นกับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ และในวันนี้ปริมาณของฝนก็ยังคงเกิดขึ้นได้นะคะแม้ฝนจะเป็นฝนเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางโดยส่วนใหญ่ แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักได้เช่นกันนะคะ ในวันที่ 26 27 และ 28 กรกฎาคมนี้ค่ะ ฝนฟ้าคะนองกระจายนะคะ โดยเฉพาะบริเวณทางไทยตอนบนนะคะ ส่วนใหญ่ก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ และการที่ฝนตกซ้ำนะคะ ในพื้นที่ที่สถานการณ์ที่เกิดอุทกภัยอยู่แล้ว อย่างเช่นบริเวณจังหวัดน่านเชียงรายนะคะ บริเวณภาคเหนือตอนบนๆนะคะ และด้านตะวันออกอย่างเช่นเชียงรายน่านแพร่พะเยาอุตรดิตถ์นะคะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นในส่วนของอุบลราชธานี อำนาจเจริญ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานีนะคะ ก็คือบริเวณที่อยู่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่นั่นเองนะคะ และภาคตะวันออกในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดเป็นด้านรับลมมรสุมค่ะ ส่วนภาคอื่นๆนะคะ ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางแห่งจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมนั้นมีกำลังปานกลางนะคะ แต่มีแนวโน้มที่กำลังจะอ่อนตัวลงแล้วค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ ปริมาณของฝนยังน้อยในระยะนี้ค่ะ เนื่องจากลิ่มความกดอากาศสูงจากซีกโลกใต้ได้แผ่ขึ้นมาสูงนะคะ คลื่นลมยังคงมีกำลังปานกลางค่ะ โดยเฉพาะทะเลอันดามันตอนบนนะคะ ชาวเรือชาวประมงก็ยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ ส่วนในช่วงวันหยุดนะคะ ผู้ที่เดินทางไปทางภาคเหนือหรือว่าพื้นที่ที่มีอุทกภัยนะคะ ก็ขอให้ตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 จนถึง 8 สิงหาคมนะคะ ทั่วไทยฝนเริ่มลดลงนะคะ แต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ปริมาณของฝนก็อยู่ในเกณฑ์ฝนกระจายนะคะ ปริมาณฝนเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางค่ะ เกิดจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมนะคะ ตอนนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนได้ในช่วง 29 จนถึง 8 สิงหานี้นะคะ 29 กรกฎาคมถึง 8 สิงหานั้น ก็ยังคงมีเพียง ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมทำให้ปริมาณของฝนยังคงเกิดขึ้นได้ส่วนภาคใต้นะคะปริมาณของฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นในช่วงปลายเดือนค่ะคลื่นลมจะเบาลงนะคะหากท่านวางแผนทำกิจกรรมก็วางแผนทำกิจกรรมได้ตามปกตินะคะซึ่งฝนฟ้าคะนองนะคะจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะและระยะนี้ก็มีพายุเกิดขึ้นนะคะแถวบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้เกิดขึ้นนะคะทั้งสิ้น3ลูกนะคะแต่ว่าแนวโน้มพายุทั้ง3ลูกนี้นะคะไม่มีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ประเทศไทยนะคะมีเพียงพายุก่อไม้นะคะที่อยู่ใกล้กับเราหน่อยแต่ว่าพายุลูกนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวไปทางประเทศญี่ปุ่นค่ะไม่มีแนวโน้มที่จะเข้าไทยแล้วก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศของไทยนะคะมีเพียงนิดหน่อยค่ะจากปัจจัยทั้งหมดนี้นะคะก็ทำให้ในวันนี้ปริมาณของฝนนั้นเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะคะโดยส่วนใหญ่ในแต่ละภูมิภาคนั้นปริมาณของฝนจะเกิดขึ้นได้ถึง 40-70 ของพื้นที่เลยค่ะโดยในภาคเหนือนะคะวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้70% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่ตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะปริมาณของฝนในวันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ถึง70% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งในจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคกลางค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้40% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้60% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เพียง20% ของพื้นที่นะคะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้20%ของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะในวันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นได้60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้นะคะในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะจากความคาดหมายนะคะสภาพอากาศปริมาณของฝนที่จะเกิดขึ้น70%ของพื้นที่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแอดมินขออนุญาตพาคุณผู้ชมเข้ามาตรวจเช็คกลุ่มฝนนะคะผ่านเรดาร์สภาพอากาศของฝนที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นในภาคเหนือนะคะปริมาณของฝนกระจายตัวเป็นฝนเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางนะคะแถวบริเวณภาคเหนือตอนบนแต่ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างปริมาณของฝนค่อนข้างมากกว่านะคะรวมไปถึงภาคกลางด้วยนะคะแถวบริเวณทองผาภูมิทุ่งเสือโทนนะคะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะคะแต่ปริมาณของฝนยังคงเป็นเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางค่ะโดยส่วนใหญ่นะคะครอบคลุมนะคะทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างตอนกลางค่ะแต่ปริมาณของฝนนะคะไม่ใช่ฝนกลุ่มก้อนใหญ่นะคะจากที่เมื่อวานเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยเบาบางเป็นฝนที่เกิดขึ้นแล้วก็มีลมพัดแรงนะคะและลมที่พัดนะคะตอนนี้และลมที่พัดนะคะจะเป็นลมทางตะวันตกเฉียงเหนือนะคะพัดมาด้วยความแรงปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นจึงเกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะคะตกแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยนะคะแต่มีลมกระโชกแรงในช่วงนี้ยังมีลมแรงอยู่นะคะขอให้คุณผู้ชมระวังในเรื่องของลมด้วยนะคะส่วนปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นนะคะหนักๆหน่อยจะเป็นในส่วนของเพื่อนบ้านในบริเวณสปป.ลาวนะคะเกิดขึ้นเป็นปริมาณของฝนส่วนใหญ่เป็นฝนหนักค่ะคุณผู้ชมและประเทศเวียดนามนะคะ ของประเทศเวียดนามนะคะฝนจะหนักหน่อยค่ะสปป.ลาวก็อ่อนลงมานิดนึงนะคะส่วนประเทศไทยอ่อนที่สุดค่ะคุณผู้ชมเบาบางนะคะลองมาเลื่อนดูนะคะว่ามีพื้นที่ไหนกันบ้างในอำเภอไหนกันบ้างนะคะที่เกิดฝนเริ่มจากบริเวณเหนือนะคะทางด้านตะวันออกกันก่อนนะคะแถวเชียงรายนะคะจะมีแถวบริเวณบ้านหมอนบ้านจามไห่หมู่บ้านป่าแดดนะคะบ้านร่องเบอร์ใน เป็นปริมาณของฝนเบาบางมากค่ะคุณผู้ชมอาจจะเป็นเพียงฝนปรอยๆก็ได้นะคะในหลายพื้นที่อาจเป็นเพียงเมฆครึ้มเท่านั้นเองนะคะบ้านแหนสองนะคะบ้านท่าวังผาบ้านคัวนะคะแถวบริเวณนี้ก็จะมีนิดหน่อยค่ะอีกทีก็จะเป็นบ้านห้วยสิงห์นะคะเบาบางเล็กน้อยเช่นกันค่ะทุกคนเลื่อนมาดูทางด้านฝั่งตะวันตกนะคะปริมาณของฝนเกิดขึ้นแถวบริเวณนะคะบ้านย่าป่าแหนนะคะบ้านกีด30นะคะปริมาณของฝนเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางนะคะบ้านแก่นฟ้าบ้านห้วยทรายบ้านแม่โสรินบ้านห้วยอ้อบ้านศพแม่แดดค่ะบ้านแม่จอบ้านแม่กี้นะคะบ้านศพแอบบ้านเวียงหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องบ้านหนองอาบช้างบ้านโฮ่งมะค่าบ้านปงแม่ลอบบ้านห้วยฝางค่ะ บ้านสนีทรายมูลนะคะเป็นปริมาณของฝนกระจายนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ตกเป็นแบบว่า วงกว้างนะคะบริเวณแถวอำเภอแม่เสรียงบ้านป่าเหว แม่สามแลบนะคะบ้านเลโคบ้านศพเมยบ้านอำเภอท่าสองยางนะคะบ้านแม่ละบ้านแม่ละคีบ้านคำหวันค่ะบ้านสแหมบ้านอำเภอแม่ระมาด บ้านแม่กาสาบ้านสันขามบ้านห้วยปูบ้านตากบ้านวังม่วงอำเภอเมืองตากนะคะบ้านท่าตะเคาะอำเภอแม่สอดค่ะบ้านเจดีโคอำเภอพบพระนะคะ บ้านปรผาโต้ค่ะอุ้มผางเล็กน้อยนะคะแถวบริเวณนี้จะมีปริมาณของฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยแถวอุ้มผางนะคะทุ่งเสือโทนบ้านลานหมาในทองผาภูมิค่ะตรงนี้ปริมาณของฝนค่อนข้างชัดเจนนะคะครอบคลุมในหลายตำบลหลายหมู่บ้านอยู่ค่ะตรงบริเวณบ้านเกริงกะเวียเนี่ยนะคะบ้านวังกะปริมาณของฝนตรงแถวบริเวณทางภาคเหนือตอนล่างๆนะคะปริมาณของฝนค่อนข้างหนาแน่นกว่าในพื้นที่อื่นๆค่ะส่วนภาคเหนือตอนล่างนะคะก็มีเพิ่มเติมนิดหน่อยแถวบริเวณบ้านโป่งแดงบ้านตลิ่งสูงบ้านลานกระทิงนะคะบ้านด่านลานหอยบ้านเนินยางบ้านเกาะนอกค่ะอำเภอเมืองพิษณุโลกบ้านท่างามบ้านหนองกวางลีอำเภอวังทองนะคะอำเภอบ้านใหม่บ้านโนนสะอาดอำเภอเนินมะปรางนะคะบ้านเนินหัวโลบ้านใหม่วังตะเคียนนะคะบ้านหนองลากค้อนอำเภอทับค้ออำเภอตะพานหินบ้านเนินม่วงบ้านหนองสนวนบ้านโคกยางอำเภอหนองบัวอำเภอชนแดน อำเภอวังโป่งนะคะบ้านซับเปิบ บ้านริมสีม่วงอำเภอเขาค้อค่ะ บ้านเหล่าย่าอันนี้จะเป็นในส่วนของพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะคะอำเภอหล่มสักบ้านบุงคล้าใต้ บ้านน้ำพุบ้านน้ำเดือ บ้านห้วยใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ บ้านวังจานแล้วก็บ้านนาค่ะ ปริมาณของฝนเบาบางนะคะ เลื่อนต่อมาดูในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะคะ แถวบริเวณภูเรือ บ้านโนนสุวรรณบ้านกำพีค่ะ ปริมาณของฝนยังคงเบาบางเล็กน้อยนะคะ ยังไม่ใช่ฝนหนัก ดูตอนบนๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แถวบริเวณบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ บ้านคำหมื่น บ้านนาโซ่ บ้านชัยพร บ้านกำแพงเพชร บ้านคำภูค่ะ บ้านท่าสิริขันธ์บ้านท่าไร่นะคะ บ้านไผ่ล้อม บ้านคำนกกก บ้านดอนดู บ้านคำสมบูรณ์ค่ะ บ้านทอง บ้านภู บ้านทุ่งสว่าง อำเภอพรเจริญ บ้านท่ากกต้อง บ้านดงหม้อไฟนะคะ บ้านโซ่พิสัย บ้านเหล่าเจริญ บ้านโพนค้อง บ้านตลิ่งชัน บ้านคำบอน บ้านแดนเมืองนะคะ บ้านจอมแจ้ง อำเภอเมืองหนองคายค่ะ บ้านท่าบ่อ อำเภอเวียงจันทร์ บ้านท่ากระถิน บ้านโนนทอง บ้านนากิน บ้านกาหม บ้านกลางใหญ่นะคะ บ้านผำไผอำเภอนนวารี บ้านดงหนองบอน บ้านม่วง บ้านการ บ้านถ่อนน้อยนะคะ บ้านนาสอนอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ บ้านกุดจิกนะคะ บ้านนากลาง บ้านหนองวัวซอ บ้านหนองไผ่ บ้านขาวัว บ้านชัยวาน บ้านโพนสูง บ้านหัวนาคำ บ้านดงเย็น บ้านกุดขอนแก่นนะคะ บ้านพันดอน บ้านทับไห บ้านกุดดอกคำ บ้านคำนางบุ๋ม บ้านดงเย็น บ้านนาคำ บ้านกุดดู่ บ้านกุดน้ำใส บ้านเสาเล้านะคะ บ้านอำเภอเมืองหนองบัวลำพูค่ะ บ้านหินลับ บ้านชัยมงคล บ้านโนนสงวน บ้านดอนปอ บ้านห้วยไคร้นะคะ บ้านพลทอง บ้านวังไห บ้านซำขาม บ้านวังเพิ่ม บ้านไซมูล บ้านไฟหินนะคะ บ้านห้วยบง อำเภอภูเวียงค่ะ อำเภอชุมแพนะคะ บ้านขามป้อม บ้านห้วยทราย บ้านสาราทอง บ้านโนนม่วง บ้านโคกศรี อำเภอภูเขียว บ้านนาหนองทุ่ม อำเภอพระยืนค่ะ บ้านหนองปลาเข็งนะคะ ในตัวอำเภอเมืองขอนแก่น อีกเล็กน้อยเบาบางค่ะ แถวบริเวณบ้านโพนงาม บ้านวังว่า บ้านวังจานนะคะ ปริมาณของฝนส่วนใหญ่ยังคงเล็กน้อยปานกลางนะคะ คุณผู้ชม มาดูในส่วนของติดกับสปป.ลาวนะคะ ติดกับสปป.ลาวก็มีเกิดขึ้นบางๆนะคะแถวบริเวณบ้านนามูลหินนะคะอำเภอท่าแขกบ้านคำพอกบ้านคำเตยค่ะ แล้วก็แถวบริเวณเรณูนครก็เบาบางนะคะ บ้านดอนสวรรค์ค่ะ บ้านคำป่าหลายนะคะ นิคมคำสร้อยค่ะอำเภอหนองสูง บ้านดงยาง บ้านกุดแค่นะคะอำเภอกุฉินารายณ์อำเภอเขาวง บ้านนนชาติค่ะ บ้านสุขสมบูรณ์นะคะ บ้านหนองน้อย เล็กน้อยค่ะ แล้วก็แถวบริเวณอำนาจเจริญยโสธรนะคะ ก็จะมีแถวบริเวณกุดคอกาดนะคะ บ้านคำไผ่บ้านภูเขาขาม บ้านห้วยทรายค่ะอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะคะอำเภอป่าติ้ว บ้านคำพระ บ้านน้ำซับนะคะ บ้านน้อยนาเวิน บ้านกรุงชัยอำเภอพนาค่ะ บ้านศรีสวัสดิ์บ้านจิกดุนะคะ บ้านกอก บ้านทุ่งใต้อำเภอเขื่องในค่ะ บ้านติ้วนะคะอำเภอมหาชนะชัยอำเภอคำเขื่อนแก้วบ้านโป่งบ้านดอนเจริญค่ะอำเภอศิลาลาดอำเภอราศีสไลยอำเภอบึงบูรบ้านธาตุอำเภอศรีสุวรรณอำเภอเมืองจันทร์นะคะบ้านนาบอนค่ะอำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอกันทรลม บ้านบุรพานะคะอำเภอพยุหะอำเภอน้ำเกลี้ยงอำเภอโนนคูนนะคะบ้านดอนชาติค่ะปริมาณของฝนยังคงเบาบางนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ฝนหนักแถวมหาสารคามนะคะก็มีแถวบริเวณอำเภอเมืองมหาสารคามบ้านโจดอำเภอจังหารนะคะอำเภอเมืองร้อยเอ็ดบ้านกล้วยบ้านหัวคั่วค่ะบ้านโคกเสือเท่าบ้านขวาวไร่บ้านเปื่อยน้อยนะคะ บ้านหนองดู่อำเภอวาปีปทุมบ้านดงน้อยอำเภอจตุรพักษ์พิมานค่ะบ้านขุมหินบ้านกงกุกบ้านนาใหญ่บ้านหนองแล้งนะคะบ้านศาลาอำเภอสุวรรณภูมิค่ะบ้านกู่กาสิงบ้านสะแบงนะคะบ้านนาคำบ้านนาศรีนวลบ้านจำปาสีบ้านโนนสำราญแล้วก็บ้านกุดตะเข้ค่ะในส่วนของภาคใต้นะคะตอนนี้ปริมาณของฝนค่อนข้างน้อยค่ะเกิดขึ้นอยู่เพียงเบาบางนะคะเล็กน้อยกระจุกเดียวนะคะแถวบริเวณทางใต้สุดแถวอำเภอสะเดาบ้านพรุว่านะคะบ้านลำลองอำเภอนาทวีค่ะบ้านทับหลวงแค่นั้นเองนะคะปริมาณของฝนเล็กน้อยแถวสตูลอีกเล็กน้อยเช่นกันนะคะในจังหวัดสตูลอีกเล็กน้อยนะคะแถวบริเวณบ้านตำมะลังเหนือค่ะและนี่ก็เป็นปริมาณของฝนนะคะที่ตรวจสอบผ่านเรดาร์สภาพอากาศที่เกิดขึ้นตอนนี้มองโดยภาพรวมปริมาณของฝนครอบคลุมหลายพื้นที่นะคะคุณผู้ชมแต่ฝนส่วนใหญ่ยังคงเป็นฝนเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางค่ะดังนั้นเรามาตรวจสอบกันอีกสักนิดนะคะว่าปริมาณของฝนจะตกต่อไปอีกถึงกี่โมงกันค่ะในวันนี้ต่อไปเรามาดูปริมาณของฝนสะสมกันนะคะผ่าน ECMWF คาดว่าปริมาณของฝนในวันนี้จะเกิดขึ้นนะคะจากช่วงบ่ายไปจนถึงกี่โมงกันนะคะจากเมื่อกี้เป็นช่วงเวลา 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2 โมงนะคะคุณผู้ชมลองดูนะคะปริมาณของฝนจะเกิดขึ้นจะย้ายมาอยู่แถวบริเวณทางด้านภาคกลางนะคะที่ติดกับภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครประมาณนี้นะคะจากที่ฝนเกิดขึ้นแถวบริเวณภาคเหนือนะคะก็ยังคงเกิดขึ้นได้นะคะแถวบริเวณภาคเหนือเป็นฝนเบาบางเล็กน้อยในแถวพระนครศรีอยุธยานะคะครอบคลุมไปนครนายกปราจีนบุรีสระบุรีมวกเหล็กวังม่วง วงเวียนสระแก้วนะคะอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสามโคกปากเกร็ดนนทบุรีบางเลนนะคะปริมาณของฝนจะเริ่มนะคะหนาแน่นขึ้นในช่วงเวลา 15 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 3 โมงนะคะดังนั้นเราจะลองเลื่อนเข้าไปอีกสักนิดนะคะในช่วงเวลา 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นนะคะทุกคนวันนี้หลายคนอาจยังทำงานอยู่นะคะบางคนอาจจะเป็นวันหยุดค่ะในช่วงวันเสาร์เช่นนี้อาจเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะหากผู้ที่ยังทำงานอยู่นะคะคุณผู้ชมที่ยังทำงานอยู่ปริมาณของฝนในวันนี้จะตกได้ในช่วงเย็นช่วงค่ำนะคะ ทางเหนือนะคะปริมาณของฝนจะเกิดขึ้นแถวบริเวณเชียงแสนบ้านเกียงเหนือแม่จันท่าขี้เหล็กอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอพญาเมงรายอำเภอเทิงนะคะอำเภอเชียงคำค่ะ ภาคเหนือนะคะก็จะมีอีกแถวบริเวณเหนือตอนล่างนะคะแถวบริเวณ อำเภอท่าปลาอำเภอเด่นชัยอำเภอเมืองอุตรดิตถ์บ้านวังโป่งนะคะบ้านชาติตระการบ้านนายางบ้านซำหวายอำเภอนครไทยบ้านห้วยตั้งอำเภอเมืองพิษณุโลกอำเภอเมืองพิจิตรอำเภอพานกระต่ายอำเภอเมืองกำแพงเพชรบ้านลานตาบัวอำเภอเนินมะปรางค่ะบ้านท่าพลอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอชนแดนอำเภอตะพานหินบ้านบึงนารางบ้านโค้งวิไลอำเภอบางมูลนาคอำเภอชุมแสงอำเภอหนองบัวอำเภอหนองไผ่ อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะอำเภอหมอช้างอำเภอหนองฉางค่ะอำเภอเมืองอุทัยธานีนะคะอำเภอและตรงส่วนนี้จะเป็นปริมาณของฝนค่อนข้างหนักสักนิดนึงนะคะแถวบริเวณอำเภอไผ่สาลีอำเภอวิเชียรบุรีบ้านเนินมะขามป้อมบ้านตะเคอค่ะบ้านลำนารายอำเภอโคกสำโรงค่ะอำเภออินบุรีนะคะอำเภอท่าช้างอำเภอศรีประจันอำเภอเมืองอ่างทองวงเวียนสระแก้วอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาอำเภอเมืองสระบุรีค่ะอำเภอเมืองนครนายกอำเภอเมืองปราจีนบุรีอำเภอสามโคกอำเภอปากเกร็ดนะคะบ้านหนองไฮค่ะบ้านหนองว่านะคะอำเภอเมืองสระแก้วบ้านคลองหาดค่ะและก็แถวบริเวณสอยดาวโป่งน้ำร้อนอีกเล็กน้อยค่ะ ปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นนะคะเน้นหนักแถวบริเวณภาคเหนือตอนล่างติดกับภาคกลางตอนบนนะคะและในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็มีเกิดขึ้นได้แถวบริเวณบ้านโพนค้องบ้านดอนบ้านคำบอนบ้านเชียงนะคะบ้านทุ่งอำเภอวานอนนิวาสบ้านดอนดูอำเภอศรีสงครามอำเภอนาว่าบ้านนาดีอำเภอท่าแขกบ้านธาตุบ้านดงเย็นบ้านพันดอนนะคะปริมาณของฝนยังคงเป็นฝนเล็กน้อยค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะมีเกิดขึ้นได้แถวบริเวณบุรีรัมย์สุรินทร์อีกเล็กน้อยแถวในช่วงเวลา 5 โมงเย็นนะคะก็คือในตัวเมือง บุรีรัมย์ค่ะอำเภอกระสังอำเภอสนมนะคะอำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิห้วยทับทันค่ะอำเภอปางกู่อำเภอสังขะอำเภอภูสิงห์อำเภอกันทรลักษณ์นะคะอำเภอบ้านกรวดอำเภอละหารทรายแล้วก็บ้านบุนะคะแอดมินก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะส่งถึงพื้นที่นะคะที่เกิดปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะขอส่งกำลังใจถึงทหารไทยทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านปลอดภัยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะคุ้มครองให้ทหารไทยและ ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะปลอดภัยค่ะต่อไปเราเลื่อนมาดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมในช่วงเวลา 19 นาฬิกานะคะปริมาณของฝนก็เริ่มเบาบางลงนะคะปริมาณของฝนนะคะถ้าคุณผู้ชมสังเกตเมื่อกี้ปริมาณของฝนเกิดขึ้นในช่วงเวลา 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นนะคะปริมาณของฝนหายไปเร็วมากนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่ช่วงเวลา 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นปริมาณของฝนนั้นก็กระจายหายไปหมดเลยนะคะซึ่งลมแรงนะคะทำให้ ฝนนั้นตกได้เพียงแค่แป๊บเดียวนะคะก็หายไปทำให้ฝนที่ตกนั้นก็อาจจะยังไม่ได้น้ำสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมเนื่องจากตกหนักก็จริงแต่ว่ามาเร็วไปเร็วมากนะคะและมาดูในช่วงเวลา 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มนะคะปริมาณของฝนลดลงค่ะเหลือเอาไว้เพียงเบาบางเล็กน้อยนะคะแถวบริเวณบ้านสวนนครไทยอำเภอเมืองพิษณุโลกอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอเมืองพิจิตรนะคะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักอำเภอหนองไผ่อำเภอหนองบัวอำเภอวิเชียรบุรีอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะอำเภอเมืองอุทัยธานีอำเภอลานสักแล้วก็อำเภอสะโบดวงเวียนสระแก้วนะคะอำเภอปากช่องอำเภอบำเหน็จนรงค์อำเภอเมืองนครราชสีมานะคะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะคะปริมาณของฝนเกิดขึ้นได้นะคะแถวบริเวณบึงกาฬค่ะพรเจริญโซ่พิสัยนะคะบ้านดอนดู่บ้านทุ่งอำเภอวานรนิวาสอำเภอศรีสงครามบ้านนาดีอำเภอท่าแขกบ้านนาว่านะคะอำเภอเมืองสกลนครบ้านปาปากน้อยนะคะบ้านหนองหอยท่า เลื่อนต่ำลงมานะคะแถวบริเวณอำเภอนิคมคำสร้อยกุฉินารายนามนนะคะโพชัยโพนทองบ้านแดง อำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะบ้านหัวขั้วอำเภอเมืองสารคามอำเภอเสลภูมิอำเภอทรายมูลอำเภอป่าติ้วอำเภอเมืองอำนาจเจริญอำเภอดอนตาลบ้านกุดกลอยบ้านนาเวียงบ้านผาซันนะคะอำเภอศรีเมืองใหม่ อำเภอพิบูลมังสาหารค่ะอำเภอคำเขื่อนแก้วนะคะอำเภอเมืองยโสธรบ้านกงกุกค่ะอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยค่ะบ้านประทายอำเภอนาเชือกอำเภอศิลาลาดอำเภอบึงบูรอำเภอสนมอำเภอกระสังอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะอำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิห้วยทับทันนะคะอำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอยางชุมน้อยอำเภอกันทรมอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะอำเภอสำโรงอำเภอเดชอุดมบ้านอีโมนะคะอำเภอเบญจลักษณ์อำเภอกันทรลักษณ์อำเภอไพรบึงค่ะอำเภอปางกู่นะคะอำเภอสังขะอำเภอภูสิงห์ส่วนล่างๆนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างปริมาณของฝนเล็กน้อยเบาบางมากนะคะในพื้นที่จริงหากองค์ประกอบไม่ครบปริมาณของฝนอาจเกิดขึ้นไม่ได้นะคะอาจเป็นเพียงฟ้าครึ้มหรือไม่ก็เป็นเพียงแค่ลมพัดผ่านนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะไปแล้วแถวบริเวณภาคตะวันออกก็มีเกิดขึ้นเล็กน้อยเบาบางแถวบริเวณสระแก้วนะคะหนองว่าค่ะสอยดาวโป่งน้ำร้อนอำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอขลุงนะคะและอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะและในช่วงเวลา 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มค่ะปริมาณของฝนก็เริ่มนะคะขยับไปอยู่แถวบริเวณขอบๆนะคะติดกับสปป.ลาวนะคะทางด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะติดกับสปป.ลาวก็มีเกิดขึ้นนะคะเป็นเบาบางเล็กน้อยนะคะแถวบริเวณอำเภอเมืองบึงกาฬนะคะพรเจริญค่ะบ้านดอนดู่ศรีสงครามนาว่านาดีวานรนิวาสบ้านธาตุอำเภอเมืองสกลนครนะคะอำเภอท่าแขกบ้านป่าปากน้อยบ้านหนองหอยท่าค่ะบ้านส่งอำเภอกุฉินารายมุกดาหารนามนโพชัยโพนทองบ้านแดงนิคมคำสร้อยดอนตาลบ้านกุดคอกาดนะคะร้อยเอ็ดเสลภูมิทรายมูลป่าติ้วอำนาจเจริญบ้านกุดกลอยบ้านนาเวียงนะคะบ้านผาซันอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ อำเภอเดชอุดมบ้านอีโมค่ะ ปริมาณของฝนนะคะก็จะเริ่มเกิดขึ้นแถวบริเวณทางด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ และภาคเหนือก็มีนะคะ แถวบริเวณพิษณุโลกค่ะ บ้านห้วยตั้ง บ้านซำหวาย บ้านใหม่ อำเภอนครไทย อำเภอเนินมะปราง อำเภอเมืองพิจิตร บ้านลานตาบัว อำเภอพานกระต่าย แล้วก็อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ ปริมาณของฝนยังคงครอบคลุมแถวภาคเหนือนะคะ ก็ทั้งภาคนะคะ จะเป็นปริมาณของฝนเบามากนะคะ ปรอยๆดังนั้นนะคะ พื้นที่ภาคเหนือนะคะ ที่ประสบภัยน้ำท่วมเมื่อวัน2วันที่ผ่านมานะคะ ในจังหวัดเชียงราย จังหวัดน่านนะคะ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะ เนื่องจากฝนปรอยๆนะคะ อาจทำให้ระดับน้ำที่มีอยู่นั้นเพิ่มสูงขึ้นได้ เนื่องจากนะคะ ปริมาณของฝนนั้นตกตลอดนะคะ ขอให้ผู้ชมทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังก็ขอให้ระวังในอันตรายของน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นด้วยนะคะ และต่อไปเราเลื่อนมาดูในช่วงเวลาสักประมาณ 23 นาฬิกานะคะ หรือว่า 5 ทุ่มนะคะ ปริมาณของฝนเกิดขึ้นนะคะ เน้นหนักแถวแค่บริเวณที่ติดกับสปป.ลาวนะคะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นพื้นที่แถวบึงกาฬพรเจริญดอนดูศรีสงครามนะคะ บ้านทุ่งวานอนนิวาสนาว่านาดีปาปากน้อยหอยทากนะคะ สรุปว่าตั้งแต่ในช่วงเวลา 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่ม มาจนถึงเวลา 25 นาฬิกา 23 นาฬิกาหรือว่า 5 ทุ่มนะคะ ปริมาณของฝนก็ตกครอบคลุมอยู่แถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตะวันออกนะคะ ติดกับสปป.ลาวเท่านั้นนะคะ ส่วนจังหวัดอื่นๆที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นปริมาณของฝนเบาบางนะคะ โดยส่วนใหญ่คือไม่เกิดขึ้นนะคะ คุณผู้ชมเกิดขึ้นได้ก็เป็นเพียงฝนบางๆ แล้วก็มาเร็วไปเร็วนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ จนถึงช่วงเวลา 0 นาฬิกานะคะ ปริมาณของฝนก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะคะ ยิ่งถึงช่วงสายๆปริมาณของฝนนะคะ ครอบคลุมเพียงฝนปล่อยๆค่ะ โดยปริมาณของฝนนะคะ จะเริ่มเกิดขึ้นอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้โดยเริ่มนะคะ ทางด้านตะวันตกรับลมมรสุมทั้งภาคเหนือนะคะ และภาคกลางรับลมมรสุมนะคะ ปริมาณของฝนจะเริ่มเกิดขึ้น แล้วก็เริ่มชัดขึ้นในภาคอื่นๆในช่วงเวลา 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงนะคะ ดังนั้นสภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ในวันพรุ่งนี้ก็คงต้องมาติดตามอัปเดตกันต่อนะคะ ว่าปริมาณของฝนนั้นจะเกิดขึ้นได้ในพื้นที่จังหวัดไหนบ้างค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดังนั้นต้องติดตามอัปเดตวันต่อวัน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดนะคะจากการอัปเดตสภาพอากาศนั้นไม่อาจชัดเจน 100% นะคะ ทุกท่านสามารถเข้ามารายงานสภาพอากาศในพื้นที่จริงใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แลกเปลี่ยนและแชร์ประสบการณ์ความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การมารายงานสภาพอากาศก็มีเพียงเท่านี้แอดมินก็ต้องกราบขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินเสมอมาค่ะแอดมินก็ขอกราบพระคุณอย่างยิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดีนะคะ มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ